สวัสดีครับ 20 ตุลาคม 2564 พบกันในช่วง Talk in the Garden ในเช้าวันนี้ บรรยากาศดีครับ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ ด้านหลังนี่ก็ เป็น สระว่ายน้ำขนาดกลางว่างั้นเถอะนะฮะ ว่ายได้สบายๆนะฮะ แต่ว่าอาจจะเปิดสายไปหน่อยนะครับ ประมาณ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับ นั่นก็เป็นระเบียบของแต่ละสถานที่นะครับ เช้าๆอย่างนี้จริงๆเราอยากจะว่ายก็ยังว่ายไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้วิธีอื่นนะฮะ อาจจะเดินหรือว่าจ็อกกิ้งนะฮะ ออกกำลังกายอย่างอื่นไปก่อนนะครับ สายๆค่อยมาว่าย วันนี้ผมอยากจะพูดคุยกับทุกท่านเรื่องของการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับ อะไรก็ตามถ้าเราเข้าใจนะฮะ เราก็จะ มีความมั่นอกมั่นใจนะครับ ทั้งการนำเสนอนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การลงมือกระทำ หรือว่าการที่จะทำยังไงให้เกิดผลลัพธ์ นั่นเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาที่อะไรก็ตามถ้าเราไม่เข้าใจมันก็จะทำให้เกิดปัญหานะครับ ความไม่เข้าใจนะในเรื่องของการสื่อสาร ความไม่เข้าใจในเรื่องของการที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ปัจจุบันนี้พวกเราใจร้อนครับ มักจะไม่มีสมาธิหรือว่าสมาธิสั้นนะครับ อ่านหรือว่าฟังอะไรไม่ค่อยจะครบถ้วนนะครับ อ่านก็ไม่ มากพอหรือว่าไม่ทบทวนให้มากพอนะฮะ อย่างกรณีของการที่จะออก กฎข้อบังคับอะไรต่างๆ เรา ที่จะมาใช้กับพวกเรานะครับ หรือว่าการที่จะพินิจพิจารณาเรื่องต่างๆ บางทีก็ไม่ได้ ลงลึกในรายละเอียดนะฮะ ทำให้การออก กฎกติกาอะไรบางอย่างออกมาแล้วเนี่ยทำให้ไม่ครอบคลุมหรือว่าไม่ครบถ้วนนะครับ การทำงานก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจอะไรแบบผ่านๆครับ ไม่ได้อ่านให้ชัดเจน ไม่ได้ฟังให้ชัดเจนนะครับ การสื่อสารต่างๆก็อาจจะผิดเพี้ยนไป error ไปนะครับ การเข้าใจการเข้าถึงแล้วก็การพัฒนานั้นก็จะต้องมีอยู่ตลอดเวลาครับ นั่นก็พวกเราต้องพยายามปรับตัวกัน ผมเองก็เช่นเดียวกันครับ ปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ มีความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่สนใจนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การทำมาหากินนะครับ เกี่ยวข้องกับในแวดวงของตนเองนะครับ พยายามที่จะเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาก็คือฟังนะครับ ฟังให้มากนะครับ อย่างเช้านี้ก็ได้ฟังในกลุ่มสภากาแฟที่เป็น กลุ่ม LINE นะครับ ซึ่งก็อาจจะพบกันทุกๆเช้าในเวลา 7 โมงถึง 8 โมงนะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะฮะ 2 ทุ่มถึง 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของสตาร์ทอัพ ซึ่งก็เป็นวิธีคิดในการที่จะทำเงินทำรายได้นะฮะ ช่องทางไหนวิธีไหนเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมไหนที่มีโอกาสที่ก่อให้เกิดรายได้ นั่นเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนผมคิดว่าคงจะต้องการที่จะมีส่วนร่วมเช่นกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครไปชี้ช่องบอกทางนะครับ ใครไปบอกว่าเอ๊ะตรงไหนอย่างไรที่จะมีโอกาสที่จะได้เข้ามามีส่วนรับรู้ข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์นะโดยเฉพาะการค้าขายในโลกออนไลน์ หรือการติดต่อค้าขายในระหว่างประเทศนะฮะ หรือแม้แต่การที่จะหาแฟรนไชส์สักตัวหนึ่งที่จะเข้ามาทำให้เรามีโอกาสที่จะทำเงินทำรายได้ นั่นก็เป็นเรื่องที่พวกเรา ขวนขวายหากันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มีใครบอกหรือว่าบอกแล้วยังไม่ได้ฟังหรือว่าไม่ได้ชัดเจนสิ่งที่ผมเองหรือหลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะนำเสนอกับทุกท่านและบางครั้งบางทีก็อาจจะไม่ตรงประเด็นตรงใจกับท่านแต่ด้วยความปรารถนาดีด้วยความที่ต้องการอยากจะให้ท่านเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการทำเงินทำรายได้ก็บอกกล่าวออกไปนะครับอาจจะไปทำให้ท่านไม่พึงพอใจหรือว่าเอ๊ะอะไรส่งสิ่งต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์หรือเปล่านะครับอันนั้นก็อยากจะวิงวอนทุกท่านว่าให้เข้าใจในเรื่องของความปรารถนาดีนะครับด้วยความที่อยากจะให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งเผื่อคนอื่นด้วยอาจจะไม่ใช่ตัวเองเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นคนรู้จักก็ได้นะครับที่เขายังไม่มีทางออกในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจเนื่องจากว่าเรา อยู่ในภาวะของเศรษฐกิจด้วยของ โควิด-19 นะฮะก็ยังไม่หมดไปแต่ก็ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นก็คือหลังจากเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเนี่ยฮะเข้าช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะการที่เราสามารถที่จะ เปิดร้านนะฮะเดินทางหรือว่าท่องเที่ยวหรือว่าทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับตัวเองและก็ผู้อื่นได้ด้วยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเราคงจะต้องปรับตัวกันต่อไปหลังจากที่ work from home กันมานานพอสมควรนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในทุกๆเช้านะครับช่วง Talk in the Garden กับผมพลศรีวงศ์วรรณ มีโอกาสกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะปรึกษาพูดคุยกันก็ยินดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ